ครับวันนี้เราก็อยู่ในงานเปิดตัว Toyota Vios ใหม่ขอบอกไว้ก่อนว่าโฉมนี้ไม่ใช่ All New นะฮะยังเป็นเครื่องยนต์เดิมกับเกียร์เดิมที่เพิ่งปรับไปเมื่อปีที่แล้ว แต่โฉมนี้ได้รับการแจ้งข่าวมาว่า เรื่องดีไซเนอร์วิศวกรเราเนี่ยของชาวไทยได้ร่วมพัฒนากับวิศวกรชาวญี่ปุ่นด้วย เพราะฉะนั้นรูปร่างหน้าตาเนี่ยต้องถูกใจคนไทยมากขึ้นแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า Vios 2017 จะถูกใจคุณสักแค่ไหน เรามาดูภายนอกของ Toyota Vios 2017 นะฮะกระจังหน้านี่จะเป็นสีดำทำออกมาเนี่ยเพื่อรับกับตัวกันชนใหม่ที่เป็นชั้นๆแนวเส้นนะฮะไฟใหม่ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านในนะฮะพร้อมกับไฟโคมโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daylight เปิดรถขึ้นมาสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะมีไฟ daylight ทั้งบนแล้วก็ด้านข้างด้วย ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกยังเป็น reflector อยู่ ล้อแม็กลายใหม่ลายนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ สวยดีนะไฟเลี้ยว ที่กระจกมองข้างมีคีบเล็กๆมีคีบเล็กๆนี่ เพิ่มหลักอากาศพลศาสตร์ต่อนี่มือจับเป็นโครเมียม part กันชนท้ายเนี่ย ดูเส้นกันชนนะฮะ เส้นกันชนนี่จะหลดตั้งแต่ ไฟแล้วก็ มาอยู่ถึงตรงซุ้มล้อ นี่ไฟใหม่ แถบโครเมียมยาวตัดเข้ามาในไฟแล้วไฟมันจะเหมือนเป็นตัว U นี่ไฟทั้งหมดก็เป็น LED ด้วย ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในภายในของ Vios 2017 แล้วนะฮะเรือนไมล์เนี่ยโอ้โหเห็นปุ๊บโอ้โหภาพนี้ชัดเจนกราฟิกยาริส พวงมาลัยหุ้มหนังแน่นหนา แล้วก็ นี่มีตกแต่ง piano black สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ผ่านตรงนี้ อย่างตัวนี้เป็นตัวท็อปเกรด S ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าคอนโซลหน้าเป็นเส้นสายสีแดง นี่เลยตัวเบาะก็ มีการเล่นโทนสีเดียวกันในการตกแต่งก็คือการเย็บเดินด้ายแดงแล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดงเลือดหมูนี่แหละฮะเกียร์เป็นประเภทเดิมคือแบบเกรดไทป์แต่ว่ามีการตกแต่งคือเปลี่ยนคันเกียร์ใหม่แล้วก็ฐานเกียร์เป็นแบบว่าสีดำ piano black ชุด front เนี่ย7 นิ้วมีต่อ USB แล้วก็แบบ micro USB สำหรับเหมือนของตระกูล Android ทั้งหลายนะฮะก็ล้อมกรอบด้วย piano black เหมือนกัน ครับนี่ถ้าเทียบกับรุ่นเก่านี่ก็ถือว่าภายในเปลี่ยนเกือบทั้งหมดนะฮะทั้งตัวเบาะการตกแต่งหน้าคอนโซลแผงประตู ตัวฐานเกียร์ นะ หลังจากที่เราได้ชมภายนอกและภายในของ Toyota Vios 2017 ไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆอีกทีหนึ่ง อย่างที่บอกว่าเป็น Vios ใหม่นั่นแหละครับ คุณจะได้อย่างนั้นเลย ใหม่จริงๆ ในโฉมนี้คือจะได้รูปร่างใหม่ ทั้งภายนอกภายใน ถ้าถามว่าเครื่องยนต์และเกียร์เป็นยังไงมั่งก็เขาเพิ่งปรับใหม่เมื่อปีที่แล้วก็ถือว่ายังสดอยู่นะฮะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็น 1.5 ลิตร Dual VVTi ให้กำลัง 108 แรงม้า แรงบิด 140 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ CVT 7 สปีด ที่มีระบบ Sequential Shift ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนเกียร์เองเหมือนเกียร์ manual ได้นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Vios 2017 นะครับ คือใส่ออปชั่นพื้นฐานความปลอดภัยให้ครบตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น คือได้ Airbag 2 ลูก มีระบบเบรก ABS มีระบบช่วยการทรงตัว VSC และป้องกันล้อไถล TRC ครับ แล้วก็ Toyota ขึ้นชื่ออยู่แล้วฮะว่าเป็นรถที่ดูแลรักษาบำรุงรักษาง่าย ศูนย์บริการเยอะในราคาเริ่มต้นนะฮะที่เปลี่ยนแปลงในรุ่นล่างสุดก็คือ 10,000 บาท แล้วไปถึงรุ่นเกรดท็อปก็คือประมาณ 40,000 บาท ครับหลังจากที่เราชมภายนอกภายใน Toyota Vios 2017 ไปแล้วนะฮะ ก็ราคาจำหน่ายของ Vios นี่อยู่ในช่วง 609,000 บาท จนถึงตัวท็อป 789,000 บาทนะฮะ เราก็เลยขอยกรถยนต์ 3 รุ่นที่มี range ราคาใกล้เคียงกันมาให้ตัดสินใจดังนี้นะครับ รุ่นแรกเลย Honda City 2017 สตาร์ทในเกียร์ CVT นะ 589,000 บาท จนถึงตัวท็อป 751,000 บาท เอาจริงๆเลยก็แต่ละรุ่นย่อย Honda City กับToyota Vios เนี่ยครับ range ราคาจะห่างประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทเท่านั้น มาตัวต่อไปเลย MG5 MG5 เนี่ยราคาจำหน่ายอยู่ที่ 649,000 บาท จนถึง 759,000 บาท MG เนี่ยถ้าคุณเลือกคุณก็จะได้ตัวถังที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นทรง Fastback MG ก็จะเด่นมากๆในเรื่องออปชันแน่นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งของ MG5 คือถ้าเป็นตัวท็อปกับตัวรองท็อปที่ราคาช่วง 700,000 เนี่ยฮะคุณก็จะได้เครื่อง 1.5 ลิตรเทอร์โบมาใช้ด้วยนะครับ ตัวเลือกต่อไป Mazda 2 Diesel range ราคาก็อยู่ที่ 654,000 บาท ถึงตัวท็อป 779,000 บาท ถ้าคุณเลือก Mazda 2 Diesel ก็จะได้feeling การขับเครื่องดีเซลเล็ก ซึ่งเป็นเจ้าในตลาด แต่ Mazda 2 ก็มีจุดด้อยอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือภายในห้องโดยสารนะจะรู้สึกว่าคับแคบกว่าเจ้าอื่นประมาณนึงเลย แต่ว่าคุณก็จะได้การตกแต่งภายในที่ลุคดูสปอร์ตที่สุดครับ หลังจากที่เรานำเสนอทั้ง 3 ตัวเลือกนี้ไปแล้วนะครับ ราคาของแต่ละรุ่นเนี่ยจะหนีห่างกันไม่เกิน 2-30,000 บาท ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วล่ะครับว่าชอบรุ่นไหน สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับรถเต็มๆได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ คราวหน้าเราจะพาไปชมรถยนต์รุ่นไหนรอติดตามชมกันได้ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ